สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพ้อกันอีกรอบหนึงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> เข้าหน้าฝนแล้วบ่เนี่ยฝนเริ่มตกแล้วนะครับดินที่เคยแห้งก็เริ่มซุ่มแล้วบ่เนี่ยนะครับเมื่อดินเริ่มซุ่มจุลินทรีย์เริ่มทำงานหลายท่านก็เริ่มเตรียมของปลูกของฝังซะตัวบ่เนี่ยผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เตรียมข้าวปลูกข้าวกล้าไว้ถาวานเนาะ ผู้บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาผู้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนก็เตรียมพันธุ์พืชพันธุ์ผักไว้ถ้าปลูกเสร็จแล้วบ่เนี่ย บ่ว่าจะเป็นหมักพริกหมักเขือพืชผักต่างๆหมักสาลี่หมักแตงหมักข้าวโพด ก็ว่ากันไปตามความถนัดเนาะนะครับ <coughs> เมื่อปลูกเป็นต้นขึ้นมาเฮาก็อยากให้มันงามมันหยังก็หวังหมากหวังผลนะครับ แต่เมื่อฝนตกจังซี่นะครับ ปัญหา รำคาญใจอีกอันหนึงที่ตามมาก็คือมดนะครับพี่น้องมดแดงไฟหรือมดคันไฟนะครับพี่น้องมักจะขึ้นไปอยู่ยอดผักเฮาไปอยู่ยอดพริกเฮ็ดให้พริกกูด ไปอยู่ยอดมะเขือให้ยอดมะเขือกูดใบบ่งามแล้วบางเทื่อก็ตายนะครับไปอยู่ยอดมักเต้ามักแตงมักอื้อมักหยังเฮาก็แล้วแต่ละนะครับพี่น้องมดคันไฟเป็นปัญหานะครับบางเทื่อเฮาไปเก็บมักพริกนี่กัดตีนกัดมือ นะครับรำคาญนะครับผู้ลางคนก็ ใจหายถึงกับ ถางถิ่มเลยก็มีไฟต่ำถิ่มก็มี ผู้ลางคนโหดก็หันสารเคมีลาดเอาตายกองเอเล่นะครับพี่น้อง จริงๆนะครับมดคันไฟที่มันขึ้นไปยอดผักเฮาเนี่ยมันบ่แม่นว่ามันขึ้นไปกินเด้พี่น้อง มันจะมีแหล่งอาหารของเขาอยู่เทิงหันนะครับเขาจะตามขึ้นไป เช่นเพี้ยเนาะพี่น้องเนาะมันขึ้นไปกินเพี้ยนะครับพี่น้องเพี้ยตัวขาวๆนะครับ มดแดงไฟส่วนนี้ก็จะตามขึ้นไปไปกินนะครับพี่น้องไปจ่อเอาต่อ เพราะว่าอาหารของเขาก็คือแมลงเล็กๆนะครับของมดนี่แหละแล้วก็ของที่มีรสหวานหอมนะครับของเขาจะมักเนาะเป็นข้าวต้มขนมลังเทื่อฝนตกเนี่ยไหลเขาน้ำลานเฮาไหลเขาน้ำเฮือนเฮาเพื่อไปหาอยู่ในกินเขาในครัวก็มีนะครับ เมื่อ มดคันไฟหรือมดแดงไฟไปขึ้นยอดผักของเฮาบ่ว่าจะเป็นพริกมะเขือนะเฮาจะมีวิธีจังใดซึ่งหลายท่านก็จะมีวิธีเช่น นะครับขับไล่ด้วยสารเคมีบ่ไล่ซื่อๆราคาพร้อมนะสีดใส่กองเจียงเพียงผู้ลางคนก็น้ำผงซักผ้าหด มันอาจจะบ่ตายแต่มันอาจจะขิวแล้วมันก็หนีนะครับ พอเหยแล้วก็มาใหม่นะครับพี่น้อง ผู้บางคนก็สารเคมี นะครับผู้ลางคนก็แก้ที่ต้นเหตุ คือบ่ให้เพี้ยขึ้นไปอยู่ยอดผักของเฮา เมื่อบ่มีแหล่งอาหารเขาก็จะบ่ไปนะครับพี่น้องเขาก็อยู่แต่ในดินนั่นแหละนะครับพี่น้องนี่คือมดคันลักษณะนิสัยมดคันไฟนะครับ แต่เมื่อมันขึ้นแล้วนะครับเฮาสิมีวิธีแก้จังไดบัดนี้นะครับโดยอาศัยภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะเกิดจากการสังเกตนะครับพี่น้องสูตรนี้บ่มีในตำรานะครับทางวิชาการบ่ได้บันทึกไว้แต่เกิดจากการสังเกตของเกษตรกรเนาะว่าเอ๊ะมันมักแบบนี้คันเฮ็ดไปจังซี่มันน่าจะเข้าซี่นะครับจากการ สังเกตสังกาเกิดเป็นคนสังเกตว่าเถอะ <laughs> นะครับก็เลยได้เทคนิคนี้ขึ้นมานั่นก็คือ ให้พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นน้ำมันโซล่าได้พี่น้องนะครับ นี่ก็คือน้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับพี่น้อง คือน้ำมันพืชที่เฮาทอดแล้วเรียบร้อย โดยเฉพาะ ทอดเนื้อทอดปลานะครับหอมๆเนี่ยนะครับพี่น้องทอดหลายๆเที่ยวจนดำเนี่ย จนดำแล้วก็เหนียวหนืดเนี่ยนะครับ มีความหอมเนี่ยจะสามารถล่อมดคันไฟได้ดี นะครับล่อมดคันไฟได้ดีนะครับพี่น้อง น้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนขวัญใจชาวทุ่งเคยนำเสนอไปว่า เมื่อมีมดคันไฟขึ้นยอดพริกยอดผักขึ้นต้นไม้เฮา ให้เอาน้ำมันพืชนี่ล่อให้เขาลงมานะครับพี่น้องโดยเอาน้ำมันพืชที่ใส่แล้วทอดปลาแล้วทอดเนื้อแล้วหอมๆนี่นะครับใส่เข้าไปในขวดปากกว้างนะครับพี่น้อง ใส่เข้าไปในขวดปากกว้างแล้วก็ไปวางไว้ใต้โคนต้นที่มดแดงไฟอยู่ยอดมันนั่นแหละนะครับ เมื่อมันได้ถือกินน้ำมันพืชหอมๆถือกินอาหารนี่ มันจะพากันอพยพลงมาจากยอดไม้นะครับพี่น้องอพยพลงมาจากยอดไม้แล้วก็เขามากินน้ำมันพืชนี่แทน อยู่ในยอดมะพริกยอดมะเขือเฮาก็จะบ่มีมดนะครับพี่น้องก็จะบ่มีมดอีกนะครับ นี่คือเป็นวิธีที่เกิดจากการสังเกตของเกษตรกรเกิดจากภูมิปัญญานะครับบ่จำเป็นต้องอยู่ในตำรับตำรา บ่จำเป็นต้องบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเกิดจากการสังเกตเกิดจากการเรียนรู้ ของเกษตรกรนะครับพี่น้อง น้ำมันพืชนะครับยิ่งหอมเท่าไรยิ่งเก่าเท่าไรยิ่งดี มีความหนืดเท่าไรยิ่งดีเพราะว่าเมื่อมันเข้าไปกินแล้วนะครับ มันจะออกบ่ได้เด้อบัดนี้มันจะตายค่าอยู่ในน้ำมันแล้วเนื่องจากมันเหนียว เข้าไปแล้วย่างยากออกบ่ได้นะครับพี่น้องนะครับ ผู้บางคนว่าใส่ขนมแทนได้บ่ใส่น้ำตาลทรายแทนได้บ่มันก็ล่อได้คือกันนะ พวกขนมพวกน้ำตาลนะครับล่อได้แต่มดบ่ตายครับพี่น้องอิ่มแล้วมันออกจะออกหนีได้กินเมื่อแล้วมันหนีได้แต่อันนี้นอกจากจะ ลงไปกินแล้วนะครับตายพร้อมเนาะพี่น้องเนาะตายพร้อมนะครับซึ่งเทคนิคการใส่ก็บ่ได้ยาก เขาเตรียมขวดปากกว้างมา แล้วก็น้ำมันพืชที่ใส่แล้วนะครับ แล้วหรือบ่ ลิ้นเข้าไปพี่น้อง ต้องเป็นน้ำมันพืชที่ใช้แล้วหอมอันนี้ทอดปลามาสามรอบใส่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็เอาไปว่างไว้ใต้โคนต้นอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ลิ้นไปจัก2-3 ขวดนะ ที่จริงของขวัญใจชาวทุ่งบ่มียอดอันมดขึ้นยอดไม้ได้พี่น้องนะครับเนื่องจากว่าเขาดูแลดีดูแลที่ต้นเหตุนะครับการเอาน้ำมันพืชไปล่อลงมานี่คือปลายเหตุ แก้ที่ปลายเหตุมันขึ้นแล้ว ทางที่ดีคืออยากให้มันขึ้นเลยนะครับพี่น้อง รักษายอดไม้ของเราอย่าให้มีเพี้ยนะครับโดยการใส่ น้ำส้มควันไม้ฉีดพ่นอยู่เรื่อยนะครับพี่น้องฉีดพ่นอยู่เรื่อยนะครับพวกเพี้ยพวกนี้ก็จะบ่เกิดนะครับ เดี๋ยววิธีใส่จะได้นะครับลิ้นน้ำมันพืชใส่ขวดปากกว้างนะครับพี่น้อง น้ำมันพืชที่ใส่แล้วนี่ใส่ขวดปากกว้างน้ำมันหมูก็ได้นะครับ แล้วก็เอาไปวางตามโคนต้นนะครับพี่น้องเพื่อให้มดนั้นลงมากินนะครับ แนะนำว่าให้ใส่กับต้นไม้ที่มีมดขึ้นน้ำยอดมันได้อพี่น้องเด้อคันบ่มีมดขึ้นยอดก็บ่ต้องไปใส่เดี๋ยวมันจะเป็นการไปล่อมดให้มาซื่อๆนะครับนอกจากบางตัวมาแล้วบ่ยอมเข้าขวดเฮ็ดขวยอ้อมต้นไม้เฮาเซยก็มีนะครับพี่น้องฉะนั้นใส่เฉพาะกับต้นไม้ที่มีมดขึ้นบนยอดนะครับพี่น้อง ที่มีมดแดงอยู่เทิงยอดเท่านั้นจังใส่นะครับพี่น้องนะครับเพื่อล่อมดจากยอดไม้ให้ลงมาอยู่ในนี่แทนให้มันหนีจากยอดผักของเฮาว่าแต่ยอดพืชของเฮาคันบ่มีก็บ่ต้องใส่นะครับพี่น้องแต่ของขวัญใจชาวทุ่งบ่มีจักยอดนะครับแต่สิเอาไปลองว่างไว้เบิ่งเพื่อให้พี่น้องว่าไว้เอาไว้จังไดนะตามไปเบิ่งพี่น้อง เอายอดนี้เนาะสมมติว่ามันมีมดนะครับ มดขึ้นเต็มยอดนี่ถึงยังนี่ นะครับเฮาก็มาว่างไว้นี่นะครับพี่น้อง โดยว่างไว้ใส่โคนต้นนะครับใช้ใส่โคนต้น นะครับเพื่อให้มดมันไปสะดวก เฮาก็หาบันไดกายให้มันในจังหน่อย นะครับบันไดกายให้ในจังหน่อย นะครับนี่ นะครับ กายมาหาต้นไม้นี่ละ กายมาใส่ต้นหมักพริกเฮาต้นหมักพริกหมักเกลือเฮานี่ เพื่อเป็นสะพานให้เขา นะครับมันก็จะลงมาจากยอดหมักพริกนี่บ่นี่ ลงมาก็มาไต่ตามไม้นี่เขามาในขวดนี่หลังจากกินแล้ว เจอน้ำมันเหนียวเหนียวออกบ่ได้ย่างยากตายค่านี่นะครับพี่น้องแต่ละต้นเขาก็จะเฮ็ดประมาณนี้นะครับ ต้นใดมีก็เฮ็ดอันนี้บ่มีนะครับพี่น้องไม่มีมดคันไฟ นะครับแต่เอามาใส่ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่าเฮ็ดจังซี่เดี๋ยวจะเอาออก นะครับเดี๋ยวจะเอาออก บ่ซั่นก็ แห่มาเต็มนี่ยากอยู่ละนะครับ นี่วิธีเฮ็ดจังซี่นะครับพี่น้องมีไม้กายเพื่อเป็นทางให้เขาพร้อมนะครับให้มันขึ้นเองนะคือว่าอาจจะย่างยาก เนี่ยกายให้เลยนี่ลงมาจากต้นบักพริกริ้วริ้วริ้วไต่สะพานง้อมง้อมมา เขามากินนี่นะครับพี่น้องนี่คือลักษณะการเอาไปใส่นะครับพี่น้อง ทุกต้นเฮ็ดคือกันนะครับต้นใดที่มันมีเด้ คันบ่มีก็อย่าไปใส่เดี๋ยวมันจะเป็นการล่อมดมาซื่อๆนะครับ นี่คือการนำภูมิปัญญาชาวบ้านที่เกิดจากการสังเกต นะครับพี่น้องเกิดจากการสังเกตลังเทืออยู่ในครัวเฮา มันเข่าครัวไปมันไปจ่ออยู่ในกระทะจ่อแล้วตายค่าอย่างหันออกบ่ได้ ก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเอามาใส่กับต้นไม้นี่ มดขึ้นยอดต้นไม้แล้วเฮาเอามาวางไว้ใต้ต้นไม้แล้วมันอพยพจากยอดไม้ลงมาอยู่ในน้ำมันพืชนี่จะดีบ่ยอดไม้เฮาก็ได้มีโอกาสฟื้นก็ถือว่าก็ใจชาวทุ่งได้ทดลองมาหลายเที่ยวแล้วก็ปรากฏว่าได้ผลนะครับพี่น้องได้ผล บางคนเอาไปเฮ็ดตามบอกว่าบ่ได้ผลชาวทุ่ง ที่บ่ได้ผลก็คือน้ำมันพืชใหม่นะครับ ทอดดำเที่ยวนี่ก็ย่าไปเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันมีกลิ่นหอมต้องทอดหลายๆเที่ยวนะครับ2 เที่ยว3 เที่ยว4 เที่ยว นะครับจนเศร้าไส้พุ่นละนะครับพี่น้อง มันจะสะสมความหอมสะสมกลิ่นนะครับพี่น้องมดซุมนี้ ตามกินเด้อนะครับขันหอมหอมเนี่ยมาโลด ถึงจะเป็นอาหารแต่บ่มีกินก็บ่มานะครับพี่น้องเพราะว่าเขาอาศัยจับกินนะครับมาตามกินนะครับหาอาหารมาตามกิน นะครับ ฉะนั้นแนะนำให้เอาน้ำมันพืชเก่านะครับที่ใส่แล้วใส่แล้วหลายๆเที่ยวนั่นแหละนะครับบางคนว่าเฮ็ดตามแล้วมดคือบ่เข้าบ่มันบ่เข้าแล้วน้ำมันทอดดำเทื่อนี่บางเทื่อก็เอาไปทอดสิ่งที่บ่มีกลิ่นหอมเช่น ทอดมันนะครับพี่น้อง ทอดไข่นะครับบ่เท่าใดที่ให้ได้ผลดีที่สุดก็คือ ทอดปลาทอดเนื้อทอดหมูนี่โอเคเลยนะครับพี่น้อง ทอดไก่สินะครับทอดประเภทเนื้อเนื้อทั้งหลายนี่ จะได้ผลดีกว่าทอดไข่ทอดมัน ผู้ลางคนใส่ดำเทือนี่ย่านเป็นมะเร็งเทออก ทั้งที่น้ำมันยังใสๆอยู่เมื่อเอามาใส่แล้วก็บ่ค่อยได้ผล ต้องบักชนิด ดำปื้อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนำมาบอกกันนะครับสำหรับ การ ล่อแมงวันเอ้ยล่อมดแดงไฟให้ลงจากยอดไม้ของเฮาโดยใส่น้ำมันพืชเก่านะครับก็มีเทคนิคประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะซึ่งบ่มีในตำราไหนเกิดจากการสังเกตเกิดจากการเรียนรู้เองแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เอาคลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงแค่นี้สักก่อนนะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้องเขียนแนะนำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเอาทดลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อได้ผลอย่างไรก็ว่ามานะครับสำหรับท่านที่ติดตามมาตลอดก็คงจะเห็นเนาะคลิปเก่าๆที่ขวัญใจชาวทุ่งเคยนำเสนอไปนะครับเอามาอีกเทื่อนึงของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เรามันลืมเดี๋ยวลืมเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะคลิปที่เท่านี้สวัสดีครับ